ยินดีต้อนรับสู่เมืองเฉิงตูนะครับทุกคน เฉิงตูเป็นเมืองหลวงของมณฑลเสฉวนนะครับ และเป็นหนึ่งในสามนครที่มีประชากรมากที่สุดในภาคตะวันตกของประเทศจีน และในปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด พื้นที่เฉิงตูทั้งหมดมีประชากร ยี่สิบ ล้านคนนะ ซึ่งมากที่สุดในมณฑลเสฉวนเลย คนเยอะมาก และเป็นเมืองใหญ่มาก เห็นไหมอันนี้เป็น ไอ เอฟ เอส เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลย ในไอดอลชอบมาถ่ายวิดีโอตรงเนี้ย ตึกสูงมาก ฮัลโหล สวัสดีครับผมพาทุกคนมาที่ใจกลางเมืองของเมืองเฉิงตูนะครับ มาลองดูตรงเนี้ย นี่เป็นหมีแพนด้านะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเฉิงตูนะครับส่วนที่ผมยืนอยู่นี่จะเป็นห้างในใจกลางเมือง จะมีแบบนี้ตอนนี้มีไกด์ไกด์จีนมาแนะนำเฉิงตูนะ เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นไกด์จริงๆนะ เมื่อก่อนเป็นไกด์ไทยนะแต่ทีนี้อ่ะโควิดไปไม่ได้เลยมาเป็นไกด์จีนแล้วกัน รัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาแผนผังเมืองของเฉิงตูมาก เพราะฉะนั้นที่เนี่ยจะดูค่อนข้างเป็นระเบียบสะอาดสะอ้าน ดูทันสมัยมากเลยครับ ดูซิตอนนี้มาถึง แลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของเฉิงตูนะครับเขาเรียกว่าจิงหมี่ซึ่ง มันตกแต่งคล้ายๆจีนๆมากเลย เป็นถนนชกปิ้ง ที่นี่เขานิยมขายพวกของที่ระลึกของพื้นที่ที่นี่มีชื่อเสียงร้านค้า นี่เป็นชาผลไม้แห้ง หลงรักชีวิตความเป็นอยู่ แบบช้าๆที่นี่ สัมผัสกับผนังโบราณโบราณ ย้อนเวลาไปถึงสมัยเก่าแก่ ทำให้จิตใจ รู้คำว่าสุขสบาย เฉิงตู วัฒนธรรมอันยาวนาน เมืองที่งดงามและน่าอยู่อาศัย